อ้าวทุกคนวันนี้เราจะไปวิ่งว่าวกันนะครับ เราลองมาดูว่า
ว่าวจุฬา
ว่าวจะขึ้นไหม
ติดธนู
ว่าวจุฬาติดธนูใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
ถ่ายหนูดู
โอเค ไปไปกัน ไปเลย แต่ว่ายืนถ่ายอยู่บนก้อนนั้นนะ ไม่เป็นไร
พ่อถ่ายแค่นี้แล้วใครจะดู ทำไมพ่อไม่ถ่าย
ถ่ายคลิปยาวให้แพรว อ้าวแพรวามาถ่าย เราจะบอกว่านี่ไงขึ้นแล้วมาถ่ายนะ ไปว่านี่ไงทุกคนขึ้นแล้วนะครับ สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จอ้าวแพรว่าส่องกล้องดูหน่อย นั่นไงนั่นไงเห็นไหม
นั่นไง
เขียวหางแดง ปิดช็อตได้เลย